พี่น้องวันนี้ยามค่ำคืนน้าเล็กจะพามาดูว่าเจ้ากิ้งก่าเขาจะนอน ที่เดิมหรือเปล่านะ เคยถ่ายให้ดูเมื่อหลายวันแล้วนะ โอ้นี่ฮะ นี่ ตัวนี้ ก็นอนต้นเดิมนะ นี่ แม่นอนน่ารักจ้ะ เนี่ย เห็นไหม นอนต้นเดิมต้นเดิมต้นเดิมต้นมะนาวต้นนี้ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ ดูอีกตัวเจ้าตัวเล็ก เนี่ยเจ้าตัวเล็กนี่ เขาก็นอนต้นเดิมนะเนี่ย ก็แสดงว่าพวกนี้เขาก็อาจจะ จำที่นอนเขาได้นะว่าเขาจะต้อง นอน ต้นไม้ต้นเดิมของเขา ถือว่าเป็นที่เหมือนบ้านนะที่เขาปลอดภัย นี่ ดูน่ารักจ้ะ นะ ตัวหนึ่งที่นอนอยู่แถวนี้ วันนี้ไม่เห็นนะ อาจจะเปลี่ยนที่นอนนะเดี๋ยวไปดูอีกตัวตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่ที่อีกตัวหนึ่งที่อยู่บน ต้นอ้าวนี่ย้ายที่นอนมานอนตรงนี้
ผักชายา
นี่ นอนตรงต้นมะนาวสบายใจเฉิบเลย นะ เห็นไหมเขาเอาจมูกค้ำเข้าซอกกิ่งสบายสบายเลย นี่ฮะ หางยาว นี่แหละเวลาคนเขาหาจับกิ้งก่ายามค่ำคืน ก็หาส่องไฟแบบนี้แหละ ใหญ่จะนอนตรงนี้นะ ตรงนี้มีน้ำหยดใส่ สงสัยเปลี่ยนที่นอนฮะมีน้ำหยดใส่ตลอด โอ้โน่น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 ไปอยู่ตรงโน้น แหมเปลี่ยนที่นอน นี่แหละส่วนใหญ่เขาก็คิดว่าเหมือนเป็นบ้านเขาละมั้งฮะ นะ เนี่ยเรื่องธรรมชาติบางทีเราก็ต้องเรียนรู้กันไปนะ ตัวใหญ่นอนตรงโน้นฮะ อ้าววันนี้มีเพิ่มมาอีกตัวตัวเล็กนี่มานอนตรงนี้ โอ้โห น่ารักจ้ะ นี่ ที่นี่เลยกิ้งก่าเยอะนะ เนี่ย มีหลายตัวเลย 4-5 ตัวละ ปกติจะน่าจะเป็น10ฮะแต่เราหาไม่เจอแล้วก็แค่ เดินดูบริเวณใกล้ๆแค่นั้นเอง อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ